สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมีน ใกล้จะสิ้นเดือนตุลาคมแล้ว อีกไม่กี่วัน พลังงานชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีมีน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีที่กำลังที่จะได้รับมีอะไร ใบแรกเลย Six of Pentacles อาจจะยุ่งมากนะคะ ช่วงนี้แบ่งรับแบ่งสู้จริงๆ เชื่อว่าสิ่งที่คุณรอคือเรื่องของการเงิน ไหนดูอีกซิ Two of Pentacles อาจจะเหนื่อยนะคะ อาจจะมีเรื่องราวต่างๆนานาวุ่นวายทำให้คุณรู้สึกยุ่ง และก็เหนื่อยมากในช่วงนี้เวลานี้นะคะ หรือว่าบางอย่างมันอาจจะทำให้ต้องจัดการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆกับตัวเองด้วย เพราะว่า สิ่งที่กำลังเข้ามามันอาจจะเป็นบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะได้สิ่งนั้นเหลือเกิน อยากทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเรื่องของสิ่งใหม่ๆ หรือว่าความล้าความท้อ หรือว่าการที่จะต้องมีอะไรเยอะมากมาย ช่วงนี้ถ้ายุ่งมากกับตัวเองเหลือเกินนะคะ ทำนู่นอันนี้ก็ไม่เสร็จ อันนี้ก็ไม่เสร็จ หรือว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าขอให้คุณแบ่งเวลาดีๆนะคะ แบ่งเวลา balance ปรับสมดุล ในชีวิตตารางนาทีชีวิตของตัวเองใหม่ เพราะว่า Two of Pentacles บางอย่างที่เป็น energy ของคุณ มันมีพลังงานแบบไหน มันจะดึงพลังงานแบบนั้นเข้ามานะคะ และเรียกได้ว่าบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแท้จริงในเรื่องของการเงิน การ offer การ support อะไรบางอย่าง หรือว่าโอกาสใหม่ๆบางอย่าง เชื่อว่าคุณกำลังเจอสิ่งที่เป็นโอกาสดีๆ สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ ในบางเรื่องที่ทำให้รู้สึก flow ขึ้นนะคะ เบาสบายมากขึ้น แต่ว่าอาจจะต้อง ใจแข็งให้ได้ อดทนให้ได้กับสิ่งที่รอคอย อะไรที่ ต้อง วนอะไรเดิมๆ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับบางเรื่อง ก็ใจเย็นๆ เดี๋ยวมันจะมีบางอย่างที่ถึงเวลาสักทีหนึ่งที่มันจะออกไปสู่สิ่งใหม่ได้แล้ว เพราะว่าอาจจะมีหลายๆท่านที่ยังคง เคลียร์กับใน energy แบบนี้อยู่ เคลียร์กับปัญหานั้นอยู่ เคลียร์กับบางอย่างที่ยังคงสลัดไม่ได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่เชื่อว่าสิ่งดีๆที่กำลังรอคอยคุณอยู่อีกมากเลยนะคะ ในวันข้างหน้าเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าอะไรที่คุณกำลังอดใจรอ กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลย แต่ถ้าอะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อใจกับอะไรที่เข้ามา ยุ่งวุ่นวายกับคุณ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของ ผู้คนอะไรแบบนี้ก็จะต้องใจแข็งให้ได้นะคะ หนักแน่นให้ได้ แล้วก็ควบคุมตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความเบื่ออะไรที่มัน เหนื่อยมากแบบนี้นะคะ ให้ดึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเรากลับมานะ ขออีกหน่อยสิ Ten of Pentacles 10 ถ้วยเห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่า ถ้าตอนนี้ คุณกำลังยุ่งกำลังเหนื่อยกับตัวเองมากๆเลย อะไรก็ตาม เพราะว่าคุณกำลังสร้างงานสร้างเงินอยู่งานงานงานเงินเงินเงินที่จะเข้ามาแล้วคืออะไรความอุดมสมบูรณ์ความสุขค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เชื่อว่าบางอย่างถ้าคุณปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆได้ และตอนนี้กำลังที่จะแบบ ทำเดิมๆนะคะในทุกๆวันมีความขยันมีความหมั่นเพียรโอกาสใหม่ๆรอคุณอยู่เสมอเลย แล้วก็สิ่งที่ทำอ่ะมันคือความภาคภูมิใจ แล้วก็ความสำเร็จที่จะได้มาความสำเร็จที่กำลังที่จะได้มีเงิน หรือว่ามีเงิน support ครอบครัว ดูแลครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าได้มีชีวิตที่เติมเต็มจริงๆ เพราะว่า คุณกำลังหาความสำเร็จของชีวิตที่ถูกการเติมเต็มจริงๆ แม้ว่าตอนนี้สิ่งที่รอคือสิ่งที่โฟกัสคืองานงานงานนะ แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา แต่ว่าเวลาที่เราทำไปด้วยแล้วเราไม่มีความสุขในตัวเองเนี่ย มันก็จะเกิด ความเหนื่อยล้าใช่ไหมคะ ท้อใจ แบบนี้เกิดขึ้น หรืออะไรที่มันเป็นอุปสรรคเกิดขึ้น หรือว่าทำไมเวลามันช้าจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่เวลาแห่งความสุขมันไปรวดเร็วมากๆ เชื่อว่าคุณกำลังหาวิธีเติมความสุขให้กับตัวเอง เพราะว่า2เหรียญคือการ ปรับ balance ปรับสมดุล ถ้ายุ่งมากไปเหนื่อยมากไป ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น หาเวลาที่จะผ่อนคลายตัวเอง ความสุขของคุณที่แท้จริงคือสมดุลของชีวิต คือเราจะเกิดความสุขได้เกิดจากสมดุล เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้แบบ success เลยในตอนนี้ แต่เรายังคงมีเรื่องราวที่เราจะต้องจัดการและดูแล เพราะฉะนั้นมันต้องหาสมดุลในชีวิตของเรา มีรายจ่ายนะ มีรายรับเข้ามานะ แล้วเราจะทำยังไงให้มันมีอะไรที่มากขึ้นกว่านั้น หรือว่ามีความสุขไปด้วยกับสิ่งที่เรากำลังอยู่กับมันในทุกวันนี้นะ เพราะฉะนั้นความสุขสำคัญมากๆ และความสุขของคุณกำลังเติมเต็มชีวิตของคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในความสุขจริงๆ นั่นก็คือการที่เรามีจนล้น มีแบบเติมเต็มมากๆ นั่นคือ energy ของคนข้างใน เพราะว่าเวลาที่เกิดความสำเร็จจริงๆ มันจะเกิดความดื่มด่ำของความสำเร็จใช่ไหมคะ ดื่มด่ำจริงๆ แบบมีจนล้นหลามจริงๆ แต่พอที่ เราจะก้าวไปทุกวันเนี่ย มันจะต้องเกิดความสมดุลของความสุขเพื่อที่จะได้ ไป ก้าวไปในทุกวันเพื่อ ไปเฉลิมฉลองความดื่มด่ำที่เป็นการเก็บเกี่ยวกอบโกยจริงๆ เหมือนเรากำลัง ปลูก อะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะ ปลูกไร่นาไร่สวน เราก็ต้องแบบรดน้ำพรวนดินไปด้วยใช่ไหมคะ แล้วพอได้เก็บผลผลิตกำไรมันก็แบบยาวๆไปเลยนะคะ กว่าที่ต้นทุเรียนต้นหนึ่งจะ ออกผลกำไรให้เราก็ต้องรอมันโตระดับหนึ่งถึงจะผลิตผลได้ทุกปีอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อว่าชาวราศีมีนนะคะ intuition ของคุณกำลังบอกไลฟ์สไตล์คุณแล้วล่ะว่าคุณจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในด้านใด strength ความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยว ความหนักแน่นของคุณบอกเลยค่ะว่ามาจากจิตใจของคุณ ความเข้มแข็งของคุณ แล้วก็ความเชื่อของคุณ เพราะว่าคุณกำลังมองไปยังข้างหน้า คุณมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จ คุณมุ่งมั่นด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เข้มแข็งอดทน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง สร้างงานสร้างเงิน เพราะมีความตั้งใจมากๆที่จะโยกย้ายแล้วก็เกิดความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือตัวตนของคุณเลยทีเดียวนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยความสุขของคุณ ด้วยความมุ่งมั่นและจริงจังของคุณ ด้วยการปฏิบัติของคุณ ด้วยการที่คุณเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองมากๆ เพื่อที่จะส่งเสริมคุณค่าในตัวตนของตัวเองให้สูงมากขึ้น สูงมากขึ้นไม่ได้แบบสูงอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าอยู่ในพื้นฐานของความสุขที่คุณชอบ ไลฟ์สไตล์ความสุขของคุณเป็นยังไง คุณอยากที่จะมีชีวิตในบั้นปลายชีวิตแบบไหน หรือว่าอยากที่จะใช้ชีวิตในทุกๆวันนี้ให้เป็นไปอย่างไร คุณกำลังสร้างในสิ่งสิ่งนั้น และคุณกำลังที่จะได้ พบเจอความรักที่เป็นแบบนั้นด้วย พบเจอความรักที่เป็น คนที่สร้างครอบครัวด้วยกัน มีกันจนถึงบั้นปลายชีวิต ได้พบเจอพบรักกับคนที่เป็นคู่ชีวิตจริงๆ คู่แท้จริงๆ และก็เป็นที่รักที่เคารพซึ่งกันและกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน อยู่ด้วยกันจนถึงบั้นปลายชีวิตนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้อง support อยู่ฝ่ายเดียว จะต้องเป็นผู้จ่าย เป็นผู้นำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ อันนี้ก็ เราก็ต้องตระหนักอะไรบางอย่างแล้วนะ อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วย ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณต้องดูแลฝ่ายชายอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้มันต้องแบบเท่าเทียมกันนะคะ The Hermit ค่ะ แล้วก็อัศวินไม้เท้า บางอย่างที่คุณถามหา บางอย่างที่คุณค้นหากำลังได้รับคำตอบ เชื่อว่าในใจของคุณกำลังออกค้นหาความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งที่คุณมี ในตัวเอง ความฝันของคุณ อยากที่จะไปในจุดนั้นกำลังจะเกิดความสำเร็จ จงออกตามหาความฝันของคุณ นี่คืออัศวินไม้เท้า ซึ่งกำลังที่จะได้สิ่งใหม่ๆในชีวิตที่เข้ามา นั่นคือจะเป็นการงานความสำเร็จหรือว่าโอกาสใหม่ๆ โอกาสสร้างงาน สร้างกิจการธุรกิจ หรือว่าโอกาสเรื่องของการทำงานทำเงิน หรือว่า ความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ จะเข้ามาหาคุณ แล้วก็ถ้าคุณกำลังเสาะแสวงหา อะไรบางอย่างอยู่ ถึงเวลาแล้วจริงๆที่คุณจะท้าทายตัวเองเพื่อให้ได้ความสำเร็จนั้นมาค่ะ และในระหว่างทางมันอาจจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าการมีแผนสำรองในชีวิต และการป้องกันความเสี่ยงในด้านอื่นๆ ก็จำเป็นมากๆเหมือนกันนะคะ Queen of Swords แล้วก็ Ten of Pentacles แล้วก็ Judgment นะ นี่คือผลลัพธ์สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ แน่นอนเมื่อคุณกำลังมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะยุ่งคุณจะเหนื่อยแค่ไหน แต่คุณ balance ชีวิตของตัวคุณเองได้เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ความสุขให้กับตัวเอง ด้วยความกล้าหาญด้วยความหนักแน่นด้วยความเชื่อมั่นในตัวตนของคุณว่าคุณจะไปต่อในความสำเร็จที่คุณรอคอยและตามหา และคุณตัดสินใจและเด็ดเดี่ยวมากๆ ที่คุณกำลังที่จะยอมรับผลว่า สิ่งที่คุณทำนั้นกำลังเกิดความสำเร็จนั่นคือการกระทำและการวางแผนของคุณทรัพย์สินอสังหาที่ได้มาอย่างที่บอกนี่คือเหรียญแห่งความร่ำรวยเรื่องของการเงินบ้านรถอะไรบางอย่างที่คุณฝันไว้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และ Judgment กรรมคือการกระทำ เมื่อวันนี้เรากำลังทำงานอยู่ เราก็จะได้เงินมานะคะ เรากำลังสร้างทรัพย์สินอะไรอยู่ เราก็จะได้ทรัพย์สินสิ่งนั้นมา แต่ที่จะได้มาไม่ได้มาจากแบบฟลุกๆเลยนะ อาจจะได้มา ถ้าได้ฟลุกก็คือมรดกตกทอดอะไรแบบนี้ หรือว่าสิ่งที่จะได้จริงๆ จับต้องได้จริงๆ ก็คือการ ลงมือทำ การสร้าง การวางแผน แล้วก็ สิ่งที่คุณทำผลลัพธ์ในวันนี้กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต และผลลัพธ์ในเร็วๆนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาที่เราทำไว้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ สิ่งที่คุณรอคอย อะไรที่คุณกำลังตัดสินใจ อะไรที่คุณกำลังลงมือทำ เชื่อว่าสิ่งที่คุณสร้างคือ เม็ดเงินอันยิ่งใหญ่ หรือว่าความสำเร็จ success การปลดหนี้ปลดสิน หรือว่าเงินก้อนใหญ่ที่คุณกำลังที่จะได้รับ คือความสำเร็จ ความ abundance มั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณที่คุณ balance จะเกิดความมั่งคั่งในชีวิต มั่งคั่งที่ ไม่มีความเสี่ยงนะคะ หรือว่าเสี่ยงมีความเสี่ยงที่น้อยลงนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะกำลังวางแผนที่จะทำอะไร Ace of Cups chapter ใหม่ๆในชีวิตของคุณเริ่มต้นแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏชีวิตใหม่ของคุณกำลังที่จะเริ่มต้นขึ้นทรายบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรอกำลังที่จะทำให้คุณได้ตัดสินใจกับบางเรื่องที่เข้ามาหาคุณ สวยงามมากๆ ขอคำตอบของชาวราศีมีน ขอคำตอบค่ะ Within the next few weeks อีกไม่กี่อาทิตย์นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจผลลัพธ์และความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณหรือกำลังได้รับเงินนะคะ บางท่านก็ได้รับเงินเดือนหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ เรามีเงินเดือนก็ยังดีกว่าไม่มีใช่ไหมคะทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ เชื่อว่าคุณกำลังวางแผนอันไกลกับความยิ่งใหญ่ อีก step หนึ่งเช่นกัน ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ